ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผม Somsri Chomtee เลขาธิการพรรคชาติหน้าก้อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้นแบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมอยากกราบเรียนว่า วันนี้ก็วันที่ หก เดือนสิบสอง หกหก ก็ผมอยากผมกับผมอยากกราบเรียนว่า เบี้ยผู้สูงอายุท่านประธานที่เคารพครับ พรรคก้าวไกล ก็อยากจะให้ผู้เฒ่าผู้มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป ได้วันละหนึ่งร้อยคือเดือนละ สามพัน บาท แต่ปรากฏว่าก้าวไกลโดนกีดกั้น โดนผลักดัน โดน ทุกอย่างไม่ให้เป็นรัฐบาลก็เลย สามพัน บาทไม่ได้ ท่านผู้เฒ่าก็ได้กินแห้วกันไปเหลือหกร้อยบาทต่อเดือนวันละยี่สิบบาท ท่านประธานครับประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมาก เพราะผู้เฒ่าผู้แก่ของพวกเรา อายุไม่ถึงแปดสิบเก้าปีก็ตายกันหมดแล้ว ก็มีเพียงสิบห้าล้านคนเท่านั้นเองตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป ตายบ้างหกสิบปีบ้างก็แล้วแต่ งบประมาณปีหนึ่งก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านบาทท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่ได้ เบี้ยผู้สูงอายุตกวันละร้อยบาทเดือนละ สามพัน นี้ ก็จะทำให้ ครอบครัว ก็จะทำให้การเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้น เพราะอะไรท่านประธานที่เคารพครับเพราะลูกหลานไม่ต้องดูแลอะไรมากมายไม่เครียดในการเลี้ยงดูผู้เฒ่าผู้แก่ เพราะตัวเองก็ ยังหาอยู่หากินใส่ปากใส่ท้องก็ยังไม่คุ้มอยู่แล้ว ไหนจะต้องดูแลพ่อแม่ตามบุพการี แต่ถ้ามีเงินร้อยบาทต่อวันเนี่ยท่านประธานที่เคารพครับลูกหลานก็ไม่เครียด ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ในชนบทหรือในกรุงเทพก็ก็ทานได้สบายนะฮะ มื้อละสามสิบสามบาทสามมื้อ แต่ทุกวันนี้ก็มื้อเท่าไหร่ท่านประธานที่เคารพวันหนึ่งก็วันละยี่สิบบาท มื้อหนึ่งก็เจ็ดบาทกว่า ถ้า นายกถ้ารัฐบาลได้ อนุมัติงบประมาณส่วนนี้เข้ามาดูแลคนเฒ่าคนแก่ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่พรรคของผมได้ผลักดันตลอดตั้งแต่สองร้อยปีที่ผ่านมาแล้ว ก็ได้แค่เก้าก็ได้แค่หกร้อยบาทต่อเดือน ท่านประธานครับเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากอ่ะท่านประธานครับต้องต้องให้ได้วันละร้อย นะ จึงจะสามารถอยู่ อย่างมีความสุขได้ อย่าลืมว่าประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราถ้าประชาชนมีความสุขอยู่เย็นสบายแล้วประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรือง ท่านรัฐมนตรีท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายก็สบายแหละ เพราะว่าเงินทองมีมากมายก่ายกองจะล้มทับตายอยู่แล้ว แต่ว่าคนยากคนจนต้องอาศัยรัฐบาลดูแล นะ ผมผลักดันมากท่านประธานที่เคารพครับในในประเด็นเรื่องนี้ผมผลักดันมาสองร้อยกว่าปีแล้วก็ยังได้แค่หกร้อยกว่าบาทหกร้อยบาทเท่านั้นต่อเดือน วันละยี่สิบบาท ถ้าได้ สามพัน บาทแล้วก็ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้ในประเด็นนี้ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ